สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการค้นหานะครับในส่วนของประวัตินะครับที่เราได้เคยแชท ในแชท Messenger กันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการค้นหาประวัติทั้งหมดกันนะครับ ไม่ว่าเราจะเคยแชทกับใครนะครับ เราก็จะสามารถที่จะค้นหาประวัติได้นะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแชท Messenger ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านเข้ามายังส่วนของแชท Messenger กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ในช่องของการค้นหาซึ่งอยู่ด้านบนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการ พิมพ์ข้อความนะครับที่เราต้องการที่จะค้นหากันได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของข้อความด้านบนกันนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ให้ทำการคลิกส่วนของค้นหากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของค้นหากันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแสดงส่วนของ ประวัติการค้นหาทั้งหมดนะครับ ก็ หลักๆก็จะมีส่วนของด้านบนก็จะเป็นส่วนของประวัติที่เราได้เคยแชทไปนะครับ ว่าเราได้ทำการแชทในคำคำนี้กับใครบ้าง แล้วก็ในส่วนของอันที่ 2 ก็จะเป็นส่วนของชื่อกันนะครับ เราสามารถจะเลื่อนดูกันได้นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของ Instagram กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของ แชทนะครับที่เราจะต้องการดูกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแชทกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ จำนวนของแชทนะครับที่เราจะต้องที่เราเจอกันนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีส่วนของ แชทที่เราเจอจำนวน1แชทกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันเข้ามาแล้วครับ ก็ทำการคลิกแชทไปอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่คลิกส่วนของแชทเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าแชทนะครับ ที่เราได้ทำการ ค้นหาข้อความไปกันนะครับ โดยที่ผมจะค้น คำที่ผมค้นหาจะเป็น คำว่าสวัสดีนะครับ ก็เมื่อเราคลิกแชทเข้ามานะครับ ก็จะเจอส่วนของคำว่าสวัสดีก็จะมาเจออยู่ในนี้ ก็จะมาเจออยู่ในแชทนี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการค้นหาประวัติแชทนะครับ ที่เราได้ทำการแชทไว้ในแชท Messenger ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ